สวัสดีครับเพื่อนๆนอนลูกนอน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  ลูกชายผมมาแล้วครับหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหน้ามนมาแล้วครับสองหนุ่มมาแล้วมารายงานตัวกับพ่อแล้ว ได้หมูปิ้ง ได้หมูปิ้งแล้วก็ได้อาหารเม็ดไป กินอิ่มแล้วก็นอนครับเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณพี่ ผู้หญิงคนหนึ่งนะแกซื้อ อาหารเม็ดมาให้ผม ผมก็จะเก็บแอบไว้ให้น้องเขากิน กินแบบประหยัดประหยัดครับเพื่อนๆให้กินได้สัก2 อาทิตย์เนี่ยครับเพื่อนๆ เวลาน้องหิวผมก็จะแอบเอาให้น้องเขากิน แต่วันนี้ก็ได้หมูปิ้งไปแล้วแหละ พอกินอิ่มแล้วก็นอนเล่นเหมือนเด็กเลยครับเพื่อนๆ <coughs> บางคนเขาก็เห็นเด็ก แมวเด็กเขาก็สงสารนะครับเพื่อนๆนะ บางคนก็ใจร้ายบางคนเขาก็มีจิตใจเมตตาเหมือนกัน เขาก็ได้อาหารแมวมาอาหารเม็ดมาเขาก็เอามาให้ผม ผมก็จะเก็บ แอบใส่กระเป๋าไว้ เวลาน้องเขาออกมาก็จะแกะให้น้องเขากิน บางคนก็ใจร้ายครับเพื่อนๆ สัตว์ตัวเล็กๆ ถ้าคนไหนเขามีจิตใจเมตตา ดีกับเขา ก็จะได้บุญได้กุศลนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าแมวเขานี่เป็น น้องเขาเป็นบริวารของพระพุทธเจ้าอ่ะ น้องเขามี9ชีวิตครับเพื่อนๆ ทำดีก็ได้ย่อมได้ดีคนไหนคิดไม่ดีกับเขา บุคคลคนนั้นก็จะได้รับผลกรรมไป นะลูกเนาะ ทำดีได้ดีเนาะลูกเนาะ ดูแลน้องเขาไปสงสารเขา นะลูกนะสงสารเนาะ มีอะไรก็กินนะลูกนะเลือกกินไม่ได้นะครับนะพ่อกินอะไรหนูก็กินกับพ่อนะลูกเนอะ ไม่ต้องเลือกกินนะครับเลือกกินไม่ได้นะครับนะมีอะไรก็กิน เดี๋ยวพ่อแบ่งให้กิน ดูแลให้เขาตัวโตๆแล้วเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ไม่มีใครรังแกได้แมวตัวใหญ่ก็รังแกไม่ได้ คนก็รังแกไม่ได้เอาตัวรอดได้ <laughs> ดูเขาเล่นกัน สองพี่น้อง ผมก็นำเสนอ ชีวิตของแมวจรหรือว่าสุนัขจรครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมก็มีน้อยมีน้อยผมก็แบ่งให้น้องๆเขากิน รักนะ